รีวิวรถ FordRanger นะครับ คันนี้ก็มาอัปเกรดเครื่องเสียงรถยนต์ เป็นชุดเครื่องเสียงรถยนต์ high-end กันเลยทีเดียว แบรนด์ชั้นนำระดับโลก Focal Alpine Nakamichi และก็ Hertz ครับ ชื่อนี้คุณภาพสุดเบอร์ รุ่นนี้บอกเลยว่าให้เสียงที่เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ Focal นี่ให้เสียงที่สดชัดเป็นธรรมชาตินะครับ เครื่องดนตรีครบมากๆเลย ลูกค้าหลายท่านนะครับที่ใช้ลำโพงรุ่นนี้แล้วประทับใจหลงรักลำโพง Focal K กันแทบทุกคนเลยครับ ลำโพงเป็นแยกชิ้นขนาด หก นิ้ว พร้อม network นะครับ ลำโพงคู่หลังเป็นแยกชิ้น Focal พี เอส หนึ่งหกห้า วี ให้กำลังขับแบบเต็มอิ่มด้วย Hertz Compact Amp D Power โฟร์ ตัวเล็กแต่มากด้วยกำลังขับ ถอดรหัสเสียงด้วย ดี เอส พี Nakamichi เอ็น ดี เอส สี่ สองแปดห้า เอ ยู มาพร้อมกับ อี คิว สามสิบเอ็ด แบนด์ปรับแต่งเวทีเสียงได้อย่างอิสระ มี Electronic Crossover ตอบโจทย์ทุกย่านความถี่ เติมเต็มเสียงให้ครบสมบูรณ์ด้วย Sub Box Alpine เอส แปดร้อย รุ่นนี้นะครับ ให้ย่านความถี่ต่ำที่ลึกนุ่มสมบูรณ์ธรรมชาติที่สุดแล้วครับ มาดูกันนะครับว่าทั้งเซตนี้ติดตั้งแล้วเป็นไงบ้างนะครับลำโพงคู่หน้า เค เอ็กซ์ ทู นะครับ ติดตั้งที่ประตูหน้าซ้ายขวา พร้อมแผ่น damp ซับเสียง เพื่อให้เสียงได้คุณภาพมากที่สุดนะครับ และงานติดตั้งบอกเลยว่าเนียบมากนะครับ เราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องเสียงรถยนต์โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นงานเข้าสาย งานติดตั้งประณีตครับ tweeter ติดที่คอนโซลหน้าแดชบอร์ดนะครับ หรือถ้าใครอยากหล่อเสา A ก็ได้ แต่บางท่านที่ไม่อยากหล่อเสา A ก็ติดตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ได้ตัดเจาะแต่อย่างใด แต่ให้เวทีเสียงที่สมจริง ฟังแล้วเหมือนมีวงมาเล่นดนตรีสดในยามขับขี่ลำโพงแยกชิ้น Focal คู่หลังก็ติดไว้ที่ประตูทั้งสองบาน ก็เป็น Focal รุ่น พี เอส หนึ่งหกห้า วี นะครับ รุ่นนี้ก็จะราคาเบากว่า character เสียงก็สดชัดฟังสบายเป็นธรรมชาติเช่นกัน พร้อมกับแผ่น damp Mercury นะครับทั้ง สอง บาน เพื่อคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับ ส่วน Sub Box Alpine เอส แปดร้อย ติดตั้งไว้ใต้เบาะคนนั่งซ้ายนะครับ ขนาดไม่ใหญ่ติดตั้งง่าย ไม่เปลืองพื้นที่แต่อย่างใด และยังให้เสียงออกมาที่นุ่มลึกกระชับด้วย Power Amp ใช้เป็นยี่ห้อ Hertz นะครับ จากอิตาลีเป็น Compact Amp ขนาดไม่ใหญ่ ให้รายละเอียดเสียงไพเราะชัดทุกตัวโน้ต ดี เอส พี รุ่นนี้นะครับยังสามารถ save Memory ได้ถึง หก Memory ด้วยครับ มาพร้อมกับแอปพลิเคชัน Nakamichi นะครับ ปรับแต่งเสียงได้แบบ Advanced อี คิว สามสิบเอ็ด Band ตอบโจทย์ทุกย่านความถี่ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์และลูกค้าท่านใดนะครับชอบปรับ crossover เอง นี่เลยครับสำหรับนักปรับมืออาชีพ Electronic Crossover ปรับความถี่ได้หลายย่านความถี่ ให้เสียงออกมาได้กลมกลืน สดชัดไพเราะจนไม่อยากลงจากรถ หากท่านใดสนใจนะครับ ทักสอบถามมาได้ที่ร้าน MarvinMax Audio จังหวัดขอนแก่น การันตีด้วยแชมป์เครื่องเสียงรถยนต์เอเชีย สาม สมัย คุณภาพระดับโลก